สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่องน.นนท์ ทรัค ไทยแลนด์ครับหากินอีกแล้ว นี่ครับหอย
ที่เอา2 โลไปได้2 โล 100
อันนี้หอยบิด หอยบิดชุมพรครับผม
ตรงนี้แกปุ๊บเดี๋ยว
อันนั้นหอยอะไรครับน่ะ
อันนี้เหรอโล 50หอยนางรมอ่ะ
หอยนางรม แต่ผมไม่เอา <laughs> ผมซื้อแล้วครับผม อันนี้เขาเรียกหอยอะไรนะครับ หอยตลับ อันนี้ผมได้หอยตลับ1 ถุง 5 โลครับผม แล้วก็ อันนี้หอยบิด3 โล เดี๋ยวเอาไปกินนครพนมกันครับผมแล้วนั่งกินริมโขงเลย พอแล้วครับมันจะกินกันไม่หมด <laughs> นี่ครับผมได้มาแล้ว จอดซื้ออยู่ตรง สวีครับผม
แวะใหม่ละ
ฮะ
ก็แวะใหม่ผ่านมา ผ่านมาแวะเลย
ได้ครับผมนี่นะ ใครผ่านมาแวะได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นครับ โหหนัก5 โล 8 โลอะ เนี่ย8 โลโอ้ยบลูทูธผมหลุดไม่รู้จะได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวเอาใส่ตู้เย็นก่อนครับผม โอ้ <laughs> อะไรครับเนี่ย ทุเรียนก็มีครับผม ไม่ได้ทำกับข้าวนี่หนูเดี๋ยวไปย่างริมโขงครับ เอาใส่ไปงี้เลยครับ8 กิโลครับผม วิตซีนม ไปครับผมเดินทางกันเรื่อยๆเลยครับ จอดข้างทางก็เปิดประตูก็ระวังครับผม โอ้ นี่ครับผมเขาก็จอดซื้อกันตรงเนี้ย โอ้ย เดี๋ยว ช่วงนี้ เจอวัตถุดิบอะไรเราก็ซื้อไป ก็มาถึงเมื่อวานตอน 10 โมงครับผม นะตอนนี้ ปล่อยออกมาโอ้ยร้านนี้โอ้ไม่เห็น ลูกสาวงาม <laughs> ลำได้แล้วกันจ้า ร้านไหนงามนี่ต้องจำไว้ให้ดีนะครับผมแล้วรอบหน้ามา นี่ครับผม สั่งเบอร์เกอร์ <laughs> อยากกิน KFC นานแล้วไม่มีเวลาได้กินแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กิน เอาคลิปนี้เอาเป็นแบบว่ากินแล้วก็กินแล้วก็กินแล้วก็กินดีกว่านะ ก็จะมาแวะเซเว่นครับผมซื้อกาแฟ วิตามินซีมีแล้วในตู้เย็นนะครับ แล้วก็ ลิโปพัดมีแล้วในตู้เย็น ตึง 36.2 อุณหภูมิร่างกายตอนนี้นะ ก็ไปไหนก็ระวังกันเนาะเหลือเงินอยู่40 บาท ไม่รู้มีตู้ปะ ก็ เขาว่าตัวนี้มาใหม่ เขาว่าขมมากเลย แล้วก็แต่ว่าผมเอาตัวนี้ไปกันไว้ เพราะผมไม่เคยกินตัวนี้กลัวเมา ถ้ามันกินไม่ถูกมันจะง่วง ไม่รู้ดิแล้วแต่คนนะ ก็ซื้อแค่นี้แหละครับผม2 กระป๋องเพราะว่าของเรามีนะในตู้เย็น เดี๋ยวผมขออนุญาตจ่ายเงินก่อนนะครับ ได้แล้วครับผม อยากกินมานานครับ <laughs> ไม่มีเวลาไม่ใช่หรอกมันหาที่ซื้อไม่ได้ ก็ KFC นี่แหละ <laughs> มีโอกาสก็ซื้อกินครับขับรถ ก็เดี๋ยว ขึ้นรถก่อนครับผมไม่มีมือ <laughs> มือเต็มครับ นี่ครับผม <laughs> สวัสดีครับ
ครับ ครับผม
<laughs> มาจอดปั๊มครับพี่เขาติดตามผมตรงไหนนะ
ดู TikTok
ใน TikTok นี่รถพี่เขารอเลยครับผม อันนี้ด่วนนะพี่
ไม่ด่วน
อ๋อ
มาลงมาก็ไม่ด่วนไปเรื่อยๆแต่ต้องลงของให้ทันแค่นั้นแหละ
<laughs>
รู้ไหมผมใส่อะไรมาดูดิ
อะไรนะพี่
มีของอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูพี่เขาของพี่เขาเป็น6 ล้อล่องเนาะ
เอา หมาท้อน้องหมา
โอ้ น้องหมาเดี๋ยวผมถ่ายดูแป๊บนึงกลับนี่ครับผม เอาไปไหนเนี่ยพี่
รัชดา
อ๋อ
มันเป็นหมาเขา แต่หมาพวกจรจัดรถชน แล้วก็เอามารักษาแล้วก็มีคนรับเลี้ยงเขาก็ฝากเรามา
โอ้ โหคนใจบุญมากเลยนะแบบนั้นนะพี่เนาะ โหเอามาจากไหนเนี่ยพี่
ภูเก็ต
ภูเก็ตนู่นเนาะโอ้
พรุ่งนี้ก็ ลงหมาเสร็จ ก็กลับมาภูเก็ตเหมือนเดิม
กลับมาโอ้โห เดี๋ยวกับผมอีกผมมาถึงเมื่อวานเต็มแล้วก็ปล่อยมาเลยปล่อยวันนี้
รถ ไปสุรินทร์หากินภูเก็ต
ไปสุรินทร์หากินภูเก็ตอ๋อคนสุรินทร์เลยใช่ไหมพี่ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ก่อนครับพี่แป๊บนึงนี่ครับผม <laughs> เอาไปแบ่งพี่เขาหน่อย เขาจำผมได้ใน TikTok อ่ะพี่
โอ้ อะไรมากมายขอบคุณครับ
<laughs> ผมซื้อไว้ในตู้เย็น
ครับมีอะไรให้เลย
นี่ครับไม่เป็นไรครับวันนั้นผมก็ได้จากรถสี่ล้อน้อยผมก็ไม่มีอะไรเขาเหมือนกัน
นั่นแหละ จะขึ้นรถแล้วเมื่อกี้เห็นเดินสวนเดินมามองรถ ก็เดินไป ให้ผมชอบดู เรา นี่รถล่องเราเนาะทำกับข้าวกินอย่างนั้นอ่ะ ชอบนะ แล้ว
เอ้ยผมก็มาทำ YouTube แล้ว TikTok มันบางทีดูมันไม่ยาวมันไม่สะใจ
ติดตามตรงนี้ติดตามใน TikTok เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น
โอ้ ครับ
คล้ายกันแล้วก็มีอีกกันหนึ่ง
เดี๋ยวคุยกับพี่กันก่อนนะครับ <laughs> อันนี้พี่ก็เล่น TikTok ใช่ไหม
เล่นครับ
ฝากติดตามช่องอะไรนะพี่ TikTok ที่
ของผมอะเล่นไม่ได้เล่นมากส่วนมากจะดูคนอื่นเขา
อ๋อ ครับ เดี๋ยว คุยกับพี่ก่อนครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับผม
เดินทางต่อครับ
<laughs> คืนนี้ก็มีเพื่อนแล้วเดินทางตามตูดกัน ผมก็ไม่รีบแล้วครับเที่ยวนี้ยังไงมันข้ามไม่ทัน
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องหมามันเมารถ
เกี่ยวน้องหมาเมารถ <laughs> ครับผมคุยกันนิดหน่อยครับผมก็ ไปแล้วครับ
ครับผม
ผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะพี่นะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ <laughs> มีอะไรก็แบ่งๆกันไปครับผมเดินทางรถบรรทุกด้วยกันสายบรรทุกด้วยกัน เจอกันก็อย่างนี้แหละครับผมยืนคุยนิดๆหน่อยๆครับพักรถพักยางพอได้คุยกัน เดี๋ยวเราไปกิน KFC กันดีกว่าเราอะ อุ้ยหอม ข้าวเย็น มันลุ้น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 มันจะมีอะไรมั่ง KFC <laughs> ได้กินแล้วผมหลายเดือนมากผมไม่ได้กิน อันแน่ นี่ครับผม ก็มีเฟรนช์ฟราย มีไก่เผ็ดมั้ง เฮ้ยกด กินคนเดียวครับกินไข่มุกใส่เนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหม ชีวิตวางบนพวงมาลัยเลยครับผม ผมอยากกินพิซซ่าอยู่แต่ว่า ยังไม่เจอร้าน ใจผมไม่อยากกินเบอร์เกอร์ นี่ ขับมาตั้ง KFC ขอหรูสักวันครับผม ขอหรูสักวัน เอา นี่นะ คำแบบ ใหญ่ๆเลย โอ้โอ้เลยแบบ สุดจัด บ่าวนนท์อันนี้บ่แม่นบ่าวเหินบ่มีหยังมากมายเอ้ย งัดนั่นแหละบ่าวเหิน <laughs> FC เขากินอร่อยผมชอบ เนาะ ชีวิตนี้ ขอกินแล้วก็กินแล้วก็กิน <laughs> พี่เขาก็ไปก่อนผมก็ขอกินก่อน <laughs> ขอกินก่อนครับผม อร่อยว่ะ ไม่ได้กินนานแล้วอ่ะผมอยาก ตั้งแต่ที่ใครได้ดู TikTok ผมที่ผมจะสั่งแล้วผมอยาก บอกแล้วกินอย่างเดียวกินแล้วก็กินแล้วก็กิน ใครดูกลางคืนก็ขออภัยครับ บิว เอาเอ้ย กูนึกว่าเพื่อน บ่าวเหินมันยังมากมายยัด ดีเจภูมิหน่อยไหม <laughs> มันก็ไม่ได้พิเศษพิโสอะไรมากมายหรอกครับผมเราคนขับรถอ่ะ นานๆกว่าได้กินมันก็คืออร่อยกับสำหรับเราแล้ว100 กว่าบาทครับผม คือความสุขคือความอร่อยตัวเอง เดี๋ยวมันปี๊ดเปื้อนรถ มันจะเหนียว เป็นไฟตาม FC หม่อมเยอะ ยอมพุงแตกดีกว่าไม่ได้กินนะครับผม เอาทางตรงไม่ต้องอ้อม ร้อน ควันขึ้นเลยเห็นควันไหม ครับ ขอกินก่อนเดี๋ยวเดินทางครับผม <laughs> ขออภัยด้วยที่มากินร้อนหน้านะ <laughs> ไอ้ครับงั้น หมดแล้วจ้า แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาที เก็บใส่ถุง ค่อยเอาไปทิ้ง ขอล้างมือก่อน เมื่อกี้พี่เขาเป็นFC TikTok ผม เขาบอกว่าชอบ <laughs> เวลาผมทำกับข้าวข้างหาง เวลาแบบ เวลาผมตลกเขาเครียดๆเขาชอบเปิดมาดู ตอนที่เมียผมกลับบ้านแล้วผมไปเต้นหน้ารถอะ <laughs> แล้วก็ที่ผมไปหลงอยู่ในประจวบ ก็ขอบคุณครับที่เขาจำผมได้นะ เอาเติมพลังหน่อย เนี่ย จอดปั๊มมันดีอย่างเงี้ยมันได้มองสาว จะจอดกินข้าวข้างทางมันได้มองแม่ค้าว่าซาด ไม่ใช่ดิเฉียบ ไปครับผมเดินทาง อิ่มแล้ว นี่ก็1 ทุ่มพอดี เราไปเมนูนครพนมริมโขงกันดีกว่า ย่างหอย น้ำจิ้มซีฟู้ด นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆไม่ก็ข้าวเจ้านะครับผม เราต้องดูก่อนว่ามีใครอยู่นครพนมมั่งที่เขาจะนึ่งข้าวเหนียวเป็นและนึ่งข้าวเหนียวได้ โอ้โหอิ่มจะวิ่งถึงไหนเนาะอิ่มปานนี้ ไปครับผมเดินทางครับผม
Oh, oh, oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe
ถึงนครพนมแล้วครับผม เรากำลังจะก่อไฟครับผม ก่อไฟย่างหอยบิดหอยกาบนะครับผม แล้วก็ สังสรรค์กินนั่งกินข้าวริมโขง ดีครับ ขออนุญาตก่อไฟก่อนเป็นคนดังหน่อยอยากเป็นคนดังเขามั่ง
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
นี่ครับผมบรรยากาศ อันนี้ข้าวเหนียวก็ซื้อมานะครับผมไม่มีใครนึ่งเพราะว่า ผักเผือกก็ซื้อมาครับผม <laughs> ไม่มีใครมีข้าวเหนียวเนาะ อยากกินข้าวเหนียวน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวผมจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดโชว์ครับ นี่ครับ อันนี้ก็แผนก คนดังใช่ไหม
คนดัง
ก่อไฟ นี่ครับริมโขงปลาที่ผมเอาไปทำกับข้าวก็เห็นไหมดูเรือนะเรืออย่างนั้นนะครับเอาปลาขึ้นมานะเราก็เอาไปทำกับข้าวเราก็ซื้อเขานะไม่ใช่เราไปขอเขา ก็เดี๋ยว เอาของลงมาแล้วนี่ก็หอยเรานะครับ ริมโขงครับ ชิมดู หอยบิดนะอันนี้
อันนี้หอยบิด น้ำจิ้มโดย ชานนท์ซีฟู้ด
<laughs> แจ๋ววิลลี่กูดอย่าลืมยกปลาหม้อปลาร้ามานะ จ้องอยู่นะเมื่อกี้
อ๋อ
จ้องไข่ใช่ไหม
ไม่เห็นใคร อยากกินหม้อปลาร้า
ผมจะเอาไข่ ผมจองไข่แล้ว
ไอ้เจ้าของมันบอกใครอนุญาตให้ทำ
<laughs>
เดี๋ยว
เจ้าของไม่อยู่อย่างเงี้ย
จะสั่งมาเลย
นี่ครับผม เดี๋ยวขอจัดแจงก่อนนะครับผม นี่ครับผม ไข่ปลาช่อน ผมไม่ได้ตกได้หรอกมีคนไปตกได้ปะ ต้มหม้อปลาปลาช่อนครับผม
พี่นนท์อันนี้เต็มแล้วเหรอ พี่นนท์เต็มแล้วเหรอ
ครับ
พี่นนท์เต็มแล้ว เอา
เนี่ยแค่นั้นแหละ
ตังเหรียญ
ว่า
เหรียญหล่น
มา
จะนั่งกินกันเพลินๆครับจิบน้ำพริกไว้ไป บรรยากาศริมโขง
น้ำลำไยเนี่ย
พึ่งเดี๋ยวมันต่อยแอลนะ
เล่นไปครับ นี่ครับย่างหอยไปด้วย
มันต่อยนะพึ่งอ่ะ
อ่ะ
ยังไม่ใส่หม้อปลาร้าเลย
อ้าวแบตเตอรี่ต่ำ
โอเค
คันมันเนอะ
หมดแล้ว
ประวัติศาสตร์ครับ
นี่ครับผม
บอกหมายเลขบัญชีใหม่ครับ พ่อเขา
เอา จังครับเนื้อปลาร้า ปลาช่อนต้มหม้อปลาร้า ปลาช่อนตกมาแล้วเนี่ย
โอ้โหมีพัดลมด้วย ลมเนี่ยเอาแอร์ลงมาตั้งเลยอะ
เอาแอร์เลยเบ้
ตัวเบลเลอร์อะไรอย่างนั้นพัดลมอ่ะ โอ้โหเขาผมเอามาพัดไปแค่นั้นเนาะ คนเนี่ยนั่งข้างกองไฟนี่
นี่ครับตกคนละมือสองมือ
ลำบากแล้วตอนเนี้ยร้อน
จิบน้ำด้วย
จัดการเหมือนกัน คลายร้อน อย่าลืมถ่าย
สนุกดี
FC ตัวน้อยนะ
นี่ FC ตัวน้อยสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับยังยกมือไหว้สวัสดีครับยัง
<laughs> นั่งกินกับเอาบรรยากาศเขาเรียกเอาบรรยากาศเห็นไหม ฝั่งนู้นก็ฝั่งลาวนะครับผม อันนู้นก็ย่างหอยครับมีหน้าที่ย่างหอย อันนี้ก็กินก่อนอย่าสู้ไม่ไหวไม่ได้นอนแล้วก็มากินเบียร์ เดี๋ยวแย่ครับผม
ยายา
ครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วกินกันแล้วแค่นี้แหละครับกินกันแค่นี้ก็อยู่กินกันอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรมากมาย นี่แหละครับชีวิต ขับรถเจอกันก็กินสังสรรค์นิดๆหน่อยๆนี่ครับ ก็เป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนกันแล้วเนาะไม่ได้ตั้งกินด้วยกันแล้วเนาะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องกินก่อน
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, breathe slow.
นี่ครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตนั่งกินครับ มันจะหมดแสงแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมไฟเตรียมอะไรมาใส่เนาะ นี่ก็หม้อจิ้มจุ่มมาแล้วผม ไปกินกันเรื่อยๆครับ กับบรรยากาศริมโขง อากาศโคตรดีนะครับ อยากให้ทุกคนมาลองมาก โอ้ย นี่ครับผม อุ่นลิ้นนะ <laughs> เลียหอย ไปครับผม นี่อย่างนี้อีกแล้วครับผม ไป bye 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 ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับผม อยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนั่งกินครับ รีบกินครับ เดี๋ยวแสงหมดอาบน้ำนอนนะครับผม ครับผม สับให้ดูหน่อย สับให้ดูหน่อย
ไม่มีตะไคร้สับหัวหอมใส่ไว้ก่อนครับ
<laughs> บ๊ายบาย
นี่แหละครับผมอาชีพคนขับรถครับผม สุดท้ายก็ไม่รู้จักกันหรอกครับ แต่นั่งกินข้าวด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็มารู้จักกันทีหลังในตอนขับรถเนี่ยแหละครับ ก็คนละภาคคนละพื้นที่ก็มาอยู่ด้วยกันได้ครับผม